ครับผมนะครับพี่น้องครับสำหรับวันนี้ก็มาพบพ้อผมครับกับหมิงพันธุ์ข้าวและหมิงพันธุ์เผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ ครับกับเสาร์วันที่สิบหก ธันวานะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ก็ เอ่อสองมื้อแล้วครับเร่งเป่าข้าวนะครับข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับให้พี่ให้น้อง นะครับผู้ที่เพิ่นจับจองเข้ามาแล้วก็ พี่น้องที่ให้ความสนใจนะครับเสียงก็เริ่มเบิดนะครับพอดีอากาศค่อนข้างจะเย็น นะครับก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาต แจ้งนะครับบอกข่าวพี่น้องนะครับที่ รอเปิดวันที่สิบหกนะครับนั่นก็คือ ผมต้องกราบขออภัยนะครับก็คือ เขาที่พี่น้องเพิ่นจองมานะครับ หมดแล้วนะครับก็คือเพิ่งไล่ ไล่เช็คยอดตะกี้ นะครับกับพี่น้อง อ่าที่สั่งจองมานะครับผมก็จะพยายามแบ่งไกล่เกลี่ยให้ให้มันเบิด ให้มันครบให้มันได้กันทุกคนนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่ จองไว้นะครับ ก็จะพยายามแบ่งปันให้ครบทุกคนนะครับ ครับสำหรับพี่น้องที่ จะจองใหม่นะครับต้อง ขออภัยนะครับกราบขออภัยนะครับเขามันเฮ็ดได้บ่หลาย นะครับก็ มีอยู่เมื่อวานนี้ได้ประมาณแปดสิบกว่าสอบนะครับ ครับมีพี่น้องจับจองไว้ก็เกินโควตาอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวจะ แบ่งปันกันให้นะครับก็สำหรับผู้ที่ สั่งหลายนะครับก็จะขอแบ่งปันให้พี่น้อง ที่เพิ่นอยากได้ไปเฮ็ดแนวนำกันนะครับเดี๋ยวผมจะ เกลี่ยให้นะครับ ก็ยังยึดกติกาเก่านะครับยี่สิบแปดขึ้นไป นะครับก็ได้ทุกคน นะครับแต่ว่าพี่น้องท่านใดที่ สั่งหลายนะครับก็จะขออนุญาตลดออเดอร์นะครับเพื่อแบ่งปันพี่น้องผู้อยู่ทางหลัง นะครับ ก็เอาไปเฮ็ดข้าวปลูกนะครับบ่ได้เอาไปให้ขายต่อ นะครับเพราะว่าราคานี้เป็นราคาแบ่งปัน นะครับบางคนบางท่านก็จะสั่งไปขายต่อก็มี นะครับผมก็จะขออนุญาตแจ้งนะครับก็จะมี แบ่งปันกันให้นะครับ ผู้ละสอบละใดนะครับพอได้เป็น ข้าวปลูกนะครับไปเฮ็ดแนวกันนะครับ ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับแล้วก็ พี่น้องลุงป้าอาน้าบ่าวทุกคนนะครับว่า ขั้นตอนนะครับการ จัดส่งนะครับก็คือจะส่งทางไปรษณีย์นะครับแล้วก็ เก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับพอดี Facebook ผมหรือว่าเพจผมโดนแฮ็กนะครับผมแจ้งไปก่อนหน้าแล้ว นะครับจะมีมิจฉาชีพมาแฮ็กนะครับ ถ้านะครับเพจผมนะครับเขาใส่ เฟซหรือเพจผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับไปแจ้งพี่น้องว่า นะครับให้โอนเงินมานะครับโอนเงินก่อนจะส่งข้าวให้อันนั้นบ่แม่นนะครับอันนั้นบ่แม่น นะครับผมเองหมิงพันธุ์ข้าวนะครับบ่มี บริการเก็บ ต้นทางหรือว่าให้โอนก่อน นะครับมีบริการเก็บปลายทางอย่างเดียว นะครับอันนี้ขออนุญาตแจ้งนะครับเพราะว่าอีพ่ออีแม่เฮาบางคนบางท่านอาจจะเห็นคลิปนะครับก็ยังจะบ่นี่ขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่า ผมของดนะครับหรือว่าบ่มีบริการ ให้โอนเงินก่อนนะครับแล้วสิส่งของให้ นะครับหรือว่าการจองมัดจำนะครับบ่มีนะครับ ผมให้บริการปลายทางอย่างเดียว นะครับก็คือของไปฮอด ไปรษณีย์เพิ่นไปส่งให้จั่งจ่ายเงิน นะครับ ก็ เนื่องจาก เฟซบุ๊ก แล้วก็เพจผมโดนแฮกอยู่นะครับผมก็กำลังว่าจะไปลงบันทึกประจำวันแจ้งความไว้นะครับมื้อนี้วันจันทร์นะครับก็ แจ้งไปแต่คลิปก่อนหน้าแล้วครับประมาณอ่า น่าจะ สี่ห้า มื้อนะครับคลิปก่อนนะครับก็อันนี้ขออนุญาตย้ำอีกเทื่อนึง นะครับสำหรับ อีพ่ออีแม่นะครับที่เข้ามาเบิ่ง นะครับหรือว่า เอฟ ซี แฟนเพจนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะ ทักไปว่าอยากได้ข้าวโอนเงิน นะครับบ่มีนะครับตอนนี้ข้าวหมดแล้วนะครับสต็อกข้าวทุกสายพันธุ์หมดแล้ว นะครับหรือสนใจ สอบถาม พันธุกรรมหรือโน่นนี่นั่นนะครับก็ได้ครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้านะครับโทรมาเล่นนำโทรมาสอบถาม ได้นะครับใส่เบอร์นี้นะครับก็ต่อไปผมจะใส่แค่การโทรอย่างเดียว นะครับเพราะว่าของทางเพจทางเฟซโดนแฮกมันก็บ่ปลอดภัยนะครับเพื่อลดการสูญเสียแล้วก็ โน่นนี่นั่นที่จะเกิดนะครับความเสียหายที่จะเกิดนะครับก็คือ จะบ่มีให้พี่น้องโอนเงิน นะครับผมเป็นลางเทื่อจะเอาเพจผมทักไปว่ามีข้าวนะครับขออนุญาตแจ้งว่าณตอนนี้ทุกสายพันธุ์หมดแล้วนะครับวันที่สิบหกธันวาคมหกเจ็ดนะครับถ้าพี่น้อง อยากสอบถามก็ให้โทรเอานะครับเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สอง สอง เจ็ด แปด เก้า แปด ห้า นะครับ ก็ย้ำอีกนิดนึงนะครับว่า เฟซบุ๊ก แล้วก็เพจผมโดนแฮก นะครับก็มีกรณีบาง ประมาณวันที่สิบสามนะครับมี พี่สาวเพิ่นท่านหนึ่งอยู่ชลบุรีนะครับเพิ่นก็อยากโอนเงินต้นทางนะครับก็คือคุยกันธรรมดาพอ ในช่วงของการทักส่งเลขที่บัญชีไปนะครับผมส่งไปปุ๊บ นะครับบัญชีมิจฉาชีพก็จะส่งพร้อมกันเลยนะครับเหมือนกับเข้าระบบแบบมีมาตรฐานเลยนะครับโน่นนี่นั่น นะครับก็ ขออนุญาตแจ้งเตือนภัยไว้นะครับ ว่าผมหมิงพันธุ์ข้าวนะครับ ไม่มีบริการมัดจำนะครับ ให้โอนมัดจำบ่ต้องโอนนะครับ ก็โอนต้นทางก็บ่ต้องโอนนะครับ ผมขอเก็บปลายทางอย่างเดียวนะครับ เพื่อความปลอดภัย และก็เพื่อ อ่า บ่ให้เกิดความเสียหายทั้งทั้งพี่น้องและก็ทั้งผมเองนะครับ ก็คือขอให้พี่น้องเข้าใจตรงกันเนาะครับเนาะ นะครับ <coughs> ครับผมเสียงกระเบิดนะครับ เฮ็ดงานเดึกเมื่อคืนนี้ครับ ก็ต้องสุดท้ายก็ต้องกราบขออภัยนะครับ พี่น้องนะครับ ที่ เอ่อ รอมา สองสาม มื้อนะครับ <coughs> ครับ ก็คือณตอนนี้นะครับ ทุกสายพันธุ์หมดแล้วนะครับ สำหรับ เอ่อ ข้าวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ส่วนหอมสยามนะครับ ท่านจะมีก็จะเปิดแบ่งปันเพิ่มนะครับ แต่ว่าผมขออนุญาต อ่า เป่าทำความสะอาดแล้วก็เคลียร์หอมขาววิสุทธิ์ก่อนนะครับ พี่น้องท่านใดที่ อ่า โทรมาสั่งจองไว้ก่อนหน้านะครับ ก็จะพยายามให้ได้เบิดซุคนนะครับ ผมก็จะไล่โทรกลับนะครับ ก็จะมีโควตาประมาณมื้อละสามสิบสอบนะครับ อันนี้ก็ขออนุญาตแจ้งนะครับว่า เอ่อ ยี่สิบแปด ขึ้นไปนะได้แน่นอนนะครับ ครับ ก็ใจเย็นนิดนึงนะครับ <coughs> ครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ขออนุญาตแจ้งประมาณนี้นะครับ สำหรับพี่น้อง เอ่อ ท่านใหม่นะครับ ที่สนใจนะครับ ความสนใจก็ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือณตอนนี้หมดเกลี้ยงแล้วนะครับ ครับ ก็จะมีคิวไปส่งนะครับ สามสิบกระสอบเอาขึ้นรถไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะไปส่งต่อไปวัน เอ่อ อังคารวันพุธนะครับ ก็คิดว่าน่าจะครบนะครับ ก็หมดเกลี้ยงนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ